สุดนอนเลย
สวัสดีครับพบกับทีมงานคนบางมวลครับอารังไฟครับวันนี้
แน่นอนเลย
200คือเป็นคือมันนอนเลยดิ เขาปุ๊บ นอนอยู่นี่แหละ บักโดนเนาะเนี่ยมึงบักโดนบ้างกี่ได้200 300จ้ะ
มือใส่บังใส่บังไหน
เดี๋ยวนั่นน่ะ
บังไหน บังนกอ่ะ บังนกอ่ะเนาะ โอ้ย เห็นแล้วนั่นนั่น
บอส
ป้าไฟกี่ร้อยไก่เท้
บอมันเมียอี
อันนั้นที่ไหน อันนั้นนะ
ฮะ
กล้อง
กล้องอยู่นี่แหละกล้องแม่ง กล้องมันยังขันรับตาคือบ่เห็นเลยเด้อ
กล้องแนมบ่เห็นนำ
บอมันเมียอีดีแรกๆมันเห็นเมียอีดีเมียอยู่บักสูงเลย
เออมันนอนบักเบาเลย
เออนอนเบาๆอยู่บ่ลงจักเที่ยเนาะบัดนี้เสียเลยบัดนี้
แยกกระพริบตากระพริบตาคือจบเลย
เด็กสองเราต้องกันเหรอ
สำคัญ
มันบังหน่อยๆเนาะมันอยู่สูงเนาะอันนั้นเมฆเรื่องต่ำก็สิบ่เห็นอยู่
โอ้ย
มื้อนั้นบ่ต่ำกว่า200กว่าเนาะ
ตัด
คือของเก็บไหลลงมาเก็บหลังเก็บไหลเก็บ
ก็อยากข้อคักโพด
โอ้ยเขาข้ออะไรขึ้นมาไฟไหลเลยเนาะ
ไหลเหรอไหลเลยหัวเสียบเลยเหรอ
มืออันโคเพียดผมอันมืออันนั้นอันอิหยังก็ ยอดผมเล็กยอดผมบ่ใหญ่นี่
โมนี่เอาขั้นห่มเด็กหยอดผมเบิ่งกับไข่เองเขามาแล้ว
ความ ไข่ใหญ่สู่ไข่น้อยไปหรอ
แต่เขาข้อใดคือว่าไหลคือว่างามเลย อย่าน่าเสะเดือเสะเดือไปคือขอจานอ่อย ส่วนมากบ่ได้เขาข้อดอก
ไหลก็หักไปเลย
เสะเดือ
ขึ้นไปปุ๊บยังหนีข้อไปเลยนี่
เป่าเฮี้ยงโพด
ไปตัวทีบเลย
น้ำบ่ถึง
บ่แม่น มันนั่น
ทั้งไหนวะ
เล็กเพิ่นเฮ็ดไปทั่วแม่นเล็กเพิ่น สร้างพี่เฮ็ดไหนบ่เรียกเล็กผม
บ่เลย
สร้างพี่บริษัทเออเล็ก
สั่งคุย
ถาเบิ้งไหมถาเบิ้งไหมปีนี้มาดี
เล็กจานอ้อยมันหูหย่อนมันใหญ่โพดมันบ่ผ่านบ่ไหว
สามมิล มันเขาไว้น้องงูใหญ่เนาะเขาไว้
แม่นอยู่เลย
ขึ้นไปว่าท่านนี่ก็เครื่องบังเขาก็หักไปเลยเนี่ย
ยอดข่อยมันพอดีแล้ว
เนี่ยมันเขาข้อเร็วในโว้ในหัก
เห็นว่าบังหาย บังแข่งกัน หายเลยก็หักไปอะไรลงน้องบุกไปคนละ
เดินไปเลย
แล้วเฮ็ดบางแรกมันก็ยังสี่แล้วเนาะพอบางที่สองมันหางขาดหางยังไปซื้อ
ตำมือครับเลย มือแก้วจากบ้างครับจอหู้ออกข้างครับบ่มีแท่นเจาะ จะบาทก็แท่นจอบาทก็
ร้อยให้ว่า
800 อยู่ใส่กัน800ซื้อเดี๋ยวนี้เลยบอกอยู่ซะ มีเบอร์โทรเราบ่
โอ้ย
ซื้อต่อเราเลยบ่500
มือสาม
<laughs> วันเราซื้อมือสองวันน่ะ800น่ะ
คือได้มือใดก็
ฮะ
มันดีๆเนาะเขาเจ้าบ่ได้ใส่เนาะ
เมื่อใดก็คือ
เขาเจ้าใส่อยู่เขาเจ้าจอทั้งในเขาเช็ดของหุ่นน่ะ
พวกคุณเขาเจ้าก็จอได้อันนี้นี่นะ
เจาะไหน
เออเขาเจ้ามีวิธีของเขาเจ้าอยู่ บ่เห็นเหล็กอันนั้นจักเที่ยเนาะ เขาเจ้าเอาไว้ถ้าเจาะท่อนี่
โอ้เห็นอยู่ล่างเขาจอล่างบั้งไฟใหญ่บั้งไฟ80เซนเขาจอ แต่ล่างอันน้อยบ่เห็นนั่นน่ะจักอันจักเที่ย
อันหนึงอันบ่แม่นอันฟ้าๆเด้อันนั้นมันใหญ่เด้ร่างทอ80เซนนั่น
เออผมเห็นอยู่อยู่ข้างห้องน้ำเราน่ะ
หางมันน่ะมันอัน8อันมันอันทอ6นี่นั่น มันเจาะทอ6ทอ4แล้วก็ทอนี่เลย
บ่แม่น
อันฟ้าๆเนาะ
บ่แม่นสีฟ้าเป็นเหล็กเลย เห็นอยู่
ฟ้ามันก็อยู่หั่นนี่ล่ะ อันนี้น้อย
อันนี้เป็นแท่งสีฟ้าอันแท่นสีฟ้าซั่นบ่
เออ
สีฟ้านี่คือท่อเนี่ย
ฮะ
สีคือท่อนี่เห็นบ่
นี่สีคือแนวอัด
เสียงอยู่กับใคร
เห็นนั่น มันจะอยู่ต่างกัน
ไปถามซื้อเขาไปปอไปเอารถกระบะมาพาไปถามซื้อ
500เอามาเลย
เอามาเลย ไป800ก็ซื้อวะสิ แต่ว่า800ซื้อเลย
ไอ้800ก็เอา
กลายไปเอา ไปรถกระบะมาพาปูไป
เอ้
อย่าง
เอาออกกันเอาออกกัน
ไปหาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะต้มจะละหางเนาะ
อย่าง อย่าง
เด็กยัง
จะละหาง80เซนเจ้านี่เบาว่าคักนึงดิ
เบาเนาะเขาต้มได้เนาะต้มแล้วเขาตากแดดดิ
ไปจับเบิ้งเบาก็ยังอยู่
เบาก็หา
เบาก็บังไม่ เบาว่าคักเลย
ของเขามันเหมือนสาของเขามันคนหมักมวนซื่อเนาะ เฮ็ดไปตามกันเยอะซื่อ นี่ครับประธานไงครับ สร้างปีครับ ผู้สร้างสรรค์ นอนขึ้นอืดแล้ว เฮ็ดเฮียว่า เครื่องบังละออกเครื่องบังละ
โอ้ เฮ็ดเมียมีได้ขี้เกียจเนาะทาน
ไป รถมึงว่างวะปอ บ่ได้ไปซื้อมือดิ ไป
ก่อนสิซื้อเอาบังไฟไปเทสสอบก่อน
หมอมันตรงๆอยู่แล้วล่ะ
เอาไปเทสบัง
หมอไปจอมาเลยมึงอ่านมาให้เอาไปจอรวด
ทดสอบเนี่ย
สอบก่อนสิซื้อตัว
อ่านต้องหันกันก่อนเลย
ได้เมื่อไหร่ล่ะ
จอน้ำมันก็บ่เข้าเลยเนาะ
มันบ่ได้เข้าน้ำมันบ่ได้เข้าเด้ปอ น้ำไปแต่หม้องที่เขาจ่อหั่นดิ มันบ่ได้ซึมเข้าว่าอันสู้ล่างหู้ว่าล่างหู้มันจะบ่ได้เข้าไปซึมไปหมดบังนี่
ซึม
คือมันบางนี้เรา
เปียกทั้งหน้า
ซึมแต่หม้องข้างหน้ามันนั่นดิ
นี่เดี๋ยวลองเอานี่ไปจุ่มน้ำมึงกันว่าเขาเลย
แม่นปานนี้เนาะมันบ่ซึมเลยเนาะ
หมดเท่านั้นเปลี่ยน
จุ่มลงน้ำมันก็เบิดเท่านั้นล่ะเนาะ
เปลี่ยนเลย
บ่เอาไปใส่น้ำ
ละลายเลยล่ะ
มันก็คล้ายๆถุงไส้นั่นล่ะ
ไปบางนี้เป็นของอาจารย์
เดี๋ยวพ่อสองบางว่าพ่อสองบางผมไปซื้ออีกโลนึง
เลยในสามบาง
ออกกันพวกละเครื่องบ่ ออกกันพวกละเครื่องบ่
ตอนนี้เงินอยู่
เออผมออกให้ก่อน
ให้เดียวกันเลยบัดนี้
ขายประกันได้ดิ คือว่ากาว่าผู้นี้เหลือมือขีดนึงผู้นี้มือสองขีดนี่
เนี่ย
ขอ ขอ
ว่าจะได้หลายดิ
เอาขอไปขอมาหลายๆเลยนะครับพี่เอาเป็นบังหัวเด้อ เอามาพี่ดีอีกเย็นมาที่นี่
เอาที่นี่สูง
พี่ดี พี่ดีฉีกถุงแล้ว
เดี๋ยวเงิน
บ่
ไม่เอามาบอก
มื้อนี้มันมามื้อนี้มันจะมามื้อนี้ มีวันหยัง
วันเสาร์
เออมันจะมามื้อนี้วันเสาร์ โทรมาถามมันนะมันได้ทอว่ามันได้ซื้อทอใส่น้ำมันให้มัน
มันเป็นนั่ง
ให้กู
สบายสาย
โทรรวดบอลอย่าลืมซื้อทอ มันซื้อน้ำมันให้กูอยู่เมื่อคืนกูสั่งมันมันให้กูโอนเงินให้เห็นบ่53 บาทมึงมาเอาเงินสวนน้ำกูไป53 บาท นับบ่
บ่รับ เฮ้ย บ่รับ
โอ้ยตู้สองเทียนึงอะ
ตัดสาย
บ่ เรียกดิบเป็นบ่นี่ บักโซกอัดบ่นอ
ต้องได้ซื้อแล้วบักโซ่บัดนี้
โอ้ย
ตัดสายมันไหม
ฮะ
ตัดสายบ่ตัว
บางละ400ละ เหี้ย
ความสูงเนาะ
โอ้ยเหล่ากลมหนึ่งเด้อโซดาถาดหนึ่งดิโซดา10 ขวดอยู่
มือคนละขีด
เขาเราขีดนะ
นี่ก็คือเราบ่ตัว
มันไปใส่ไง
โซ่ มันก็ไปหาผู้สาวทุกมื้อล่ะสาวตาย
บอกกูเห็นมื้อนึงกูเห็นขี่รถ เดี๋ยวนี้ว่าสาวเวฟสีดำมันบ่สาวขี่รถเวฟสีดำบ่
ไปเที่ยว ต่อให้คิดถึงไปหาต่อให้คิดถึง
คนบ้านเก่าบ้านแวงบ้านนั่นบ่
มันเกยนะ
มันเปื่อยเก่ามันบ่ โอ้ยอีกดวน
โดนเดินทาง
นี่นอนสบายนี่
น้อยนอนอยู่
นั่งเรียนฟังเขาเว้าภาษาบั้งไฟซะก่อนนี่ แล้วพวกเราหาบังหกบังไว้เรื่อยๆอาจารย์พี่เอา ถามบักเที่ยวเนี่ยมันนี่อาจว่าบ่อาจห้องอาจตามเอา <laughs> พี่เอาแต่ว่าอาจว่า อุ้ยตามเอาได้ว่าสิ
คนละเครื่องวะ
บ่เลยเครื่อง โอ้ยบ่เลยเครื่องก็จำบ่ได้พี่
เอาเพื่อนผู้สาวตามหาว่ะ
ผู้ใด
ฉันที่อยู่
เมียหามาหา
ตามหาเออโทรหา
ไปใส่
บ่รู้ว่ะ หายสาบสูญเลย ผมว่านั่นหรอ มันต้องมีสากอะไรที่เขาอะ มุกบดคืออะไรคนหน้าไหนที่ไหน นี่เขาเองที่ไหนแล้วมันละเอียด
อันนี้ก็ละเอียดเหมือนกัน
มันโดนเขาตำเขา
เนี่ย
เห็นว่าเขาตำเกี่ยวตำอย่าง
ขึ้นมาที่ไหน
บ่อันคืออะไรเนี่ยพวกไม่ไหวเลย
พวกคุณ
เออที่เรากระถางมันเป็นปูนๆแล้วเขาก็
โอ้แพงมีอยู่เฮียนนะวะ ยกสองสามเที่ยวเท่านั้นล่ะ <laughs> ถิ่มไม่รอด
นี่ก็เป็นสเก็ตไฟ
บ่มันเป็นโคกหิน เออ ไกลไปอาจารย์ไว้ สากได้แล้ว สากสอง
เออเอาสากนี่
แม่แรงมันคุ้มเลยแม่แรงนี่ ปีหน้าจะขอให้พี่ฉลองชัยเราอยู่พี่ เอาจากกี่สิบตันหน้ามา <laughs> กล้ามยังบ่ขึ้นเลย
ต่อข้าวเดียวกันแล้ว
ตำหมูตำมือได้เลยอยู่เกี่ยวตำเลยอาจารย์
นี่มือข้อเลยนี่
โอ้ ไม่ใส่มือข้อมืออย่างนี้บ้องใส่มือข้อมันย่อย ห้าเขาก็ได้ก็ ไหลลื่นๆๆๆ
ไปไม่ยัง
มันหอดไปไหมจะเบียดเห็นบ่บังน่ะของผม ตัดอยู่ต่ำนี่อยู่ปลายบ่มีนี่ แต่ นอนเท้าเดียวโตเป๊ะ
เลยถ้าเบิ่ง
ได้20กูยังสงสัยอยู่บางหนึ่งของกูที่ขึ้นดีๆว่าลงแล้วตกน้ำตามเออตกกัน
เอาอีมันดังจอมอีดีดิ
ดังตุ้มเหรอ
เออแง่งเนาะตุ๊บ
เฮ้ยขึ้นไปปุ๊บเอ้าคือว่าอะไรเขาคือตกลงแล้ว
นี่
มันแมนบ่มันก็ดังให้มา ตัวคันนี่
การที่บอกเจ้าฟ้าบอลเนาะ
กูผมว่าไม่แมนหรอกเพราะว่าปลาบอลเหรออาจารย์ ว่าถ้าขึ้นไปแมว
มันดังจุ๋มมันนึงดิ
ปลาบอลปลาบอลบ่
บ่หรอกมั้ง ลงไปมันยังเห็นลงไปอยู่เลยบ่
เดี๋ยวยังเห็นเปิ้ลอยู่ไง
ก็ตะย่อยตะย่อยเร็วเนาะไฟมาเฮ้ย
ว่าต้องหัวเสียบ
ไหลลงเลยแม่ครับท่านไหลลงเลยเดี๋ยวนี้
งานมาต้องหัวเสียบลงไปที่หยัง
ตูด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 เลย
ต้องเสียใจในมือข้อของจานเที่ยว
เออเอาเสียเสีย
ก็อีกแล้ว
มือข้อใส่สัตว์
สองสัตว์
ห้อยสามซะ
เออสามสัตว์
ขอแบบว่าใหม่ได้มันบ่
บอกว่ามันบ่ได้ไฟมันไม่แห้งเลยมันแก
บ่แห้งเลยกูเห็นอยู่ลูกบาบอยู่
บ้ามันคนละแบบ
มึงต่อสูตรของบักพีดิบอะน่ะสูตรปุ๋ยมันน่ะ
โอ้ยนั่นมันข้อบ่ได้มันมีแต่สิไหลเด้มือข้อมันต้องแห้งเด้
ตบแตบตบแตบตบแตบเอ้ย ก็บ่แห้งอะซั่น
ว่า มันต้องแลนเด้มือข้อ
บ่ต้องแล่น
เพราะว่ามันแบบลำตัวมันกินเบิดแล้วมันว่า
เออ มันต้อง
มันสิเขาข้อปึ๊บอันนี้พ่อเขาข้ออะไรมันก็ฟูดไปเลยนะ
อืม
ฟูดไปไหนนะ
อ๋อทางเข้าไปอีกทางเข้าไปอีกใช่มั้ย
เออ
ถ้ากูเห็นในคลิป <laughs> มีแต่ค่อยๆเขาค่อยๆไปค่อยๆเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเนี่ย
โอ้ยมัน เอากันนั่นล่ะมัน
มันคือมันเอียงนี่เนาะ
เออ
มันเอียงมันเอียงที่มันเอียงนี่เผานี่
คือมันหักไปสิเนี่ยคือไฟบางไฟขึ้นไปตรงสิเห็นบ่อาจารย์ แล้วมันเอียงไปสิเห็นบ่มันสิเข้าข้อนอนมันไปสิเด้
มันคือสิไปไล่นอนจังซี่เนาะไปไล่นอน
กูวัดไปเบิ่งผมเห็นคลิปหนึ่งแล้ว
ของไผ
เขาเฮ็ดเอาบั้งไฟมามัดไว้ได้ทอนี่ล่ะ เขามัดใส่กรงไม้ไว้ เขาจูนมือขึ้นมันก็ฟูว่ามันมือว่ามันก็ฟูดบอกแง่ ว่ามันมือเบาควันดำว่ะ
เอาชนะชนะกูซะ
อี
ชนะกูซะเอา
บอกว่าไง เขาเฮ็ดแห้งในมือข้อเพราะว่ามันลำตัวมันออกเบิดแล้วมือลำตัวมันออกเบิดแล้ว
อืม
เสียเพิ่นเลยกัน
เนี่ย เนี่ยมันไปศึกษามาแล้วศึกษาแล้วเนาะมา
โอ้ย
กูถามเบิ่งอะล่ะมึงบังไหนที่จุดบอกว่ากูถ่ายคลิปไว้ FC เอาเบิ่ง
เอาอีดีเดี๋ยว
กินเหล้าได้บ่น้อเนาะ นี่
กินเอาบ่ได้บ่
โอ้
บ่
กินแป๊บซี่เว้ย
จังซี่
มันบ่กัดแต่
ฮะ
ว่า
บ่แล้ว
ใส่บ่ได้ขาด
บ่ได้ตัดใส่เนาะตัดหำเนาะ ตัดหำตีบเลยเยอะ ตำมันเอียงมึงไปตำมันเอียงมันก็แตกตัวโคก เมื่อได้โคกนี่เมื่อสามโคกเลย
งานอยู่บ่
เมื่อสามโคกแล้ว ตำกี่ตำนี่
ทีละโคกทีละโคก
ทีละโคกวะ ทีละโคก ทีละโคก
ต้องเอาหมูแบบคือของ
แต่แม่นซื้อเอาแม่นแต่แม่นตำเอาเด้อ ปีละสามโคกว่า อันนี้ให้อยู่ไปซื้อมือเขามาอาดเอาบ่ได้เฮ็ดเอง
มันต้องอันนั้นกูว่า
มือล่ะ
อันของเมตุยตำบักพริก
ผมโคกไม้โคกไม้
เออนั่นล่ะ
โอ้โคกไฟมือก็มีล่ะโคกไม้โคกไฟไฟผุแม่ จะได้บ่
ไอ้ นั่นล่ะมือบังไฟบูแห่งดีมือข้อ อีนี้บอกขึ้นไปว่าพูดไปเลยไอ้ท่านขึ้น
มีแห้งโพด
บ่ มันต้องเฮ็ดให้มันบ่มีไฟแหมมันแดนซื่อ
จังได๋เฮ็ดให้บ่มีไฟเฮ็ดให้ตอนนี้ควัน
เฮ็ดจังไหนบ่มีไฟน่ะเฮ็ดจังไหนอะนี่
ก็เฮ็ดคือผมเฮ็ดให้เบิ่งหั่นนี่
ต้องเฮ็ดให้เบิ่งก่อนได้จังสิเสีย
เหมือนพอดีมือร่อง
อันนี้หันอัด 6,000 พอดีเลย เพราะว่ามันเคยอัดมาแล้ว